สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดคุย เกี่ยวกับการปรับปรุง skill ของอาชีพต่างๆในล็อตใหม่ล่าสุดกันนะครับ จะมี skill อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ อาชีพแรกนะครับที่มีการปรับปรุง skill นะครับนั่นก็คือ อาชีพ Hunter นั่นเองนะครับ skill ที่ถูกปรับปรุงนั้นนะครับก็จะเป็น skill passive ตัวนี้นะครับที่ เพื่อนๆเล่นอาชีพนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ คุณสมบัติของ skill นั้นจะมีการเพิ่มความสามารถของ skill นะครับหรือ buff เพิ่มเติมให้กับ skill นี้นั่นเองนะครับ คุณสมบัติที่มันเพิ่มขึ้นก็คือเมื่อ Hunter นะครับ โจมตีเป้าหมายนะครับและ ยืน นิ่งนะครับเป็นเวลาสองวินาที จะเพิ่ม damage นะครับในการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับนะ แต่ แต่แต่มีข้อแม้นะครับ ถ้าขยับตัว แม้แต่นิดเดียวนะครับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากได้ damage เพิ่ม ก็พยายามยืน นิ่งที่จุดจุดเดียวนะครับ ให้มีเวลามากกว่าสองวิขึ้นไปนะครับ damage จะได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลำดับต่อมานะครับเราก็มาดูลูกธนูใหม่ของอาชีพ Hunter กันบ้างนะครับ ลูกธนูนั้นสามารถซื้อได้ในร้านค้าทั่วไปเท่านั้นนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ชนิดนะครับที่เพิ่มมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อันแรกนะครับ ก็ จะโจมตี เป็นธาตุวิญญาณนะครับสำหรับคุณสมบัติในลูกธนูตัวนี้นะครับ ธนูที่สองนะครับคุณสมบัติมันก็จะโจมตีเป็นธาตุความมืดนะครับ ธนูที่สามนะครับคุณสมบัติตัวนี้ก็ จะเพิ่ม การสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกประเภทนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นธนูอันนี้นะครับ สำหรับคุณสมบัติอันนี้นะก็จะเพิ่มระยะการโจมตี ปกตินะครับ แล้วก็ ระยะการใช้งานของสกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาชีพต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพสายนินจานะครับ ที่ มีการปรับปรุงสกิลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สกิลที่ถูกปรับปรุงสกิลแรกนะครับ ของอาชีพนินจาก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ สำหรับนินจาสายดาบ ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับว่า มันเป็น passive skill นะครับ ตัวนี้ที่มี ความสามารถนะครับในการเรียก เงา นะครับ ขอเรียกว่าเงาละกันหรือหุ่นนะครับ ออกมาช่วยโจมตีนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับจากเดิมที่เคยใช้ได้เฉพาะสายดาบเท่านั้นนะ เป็น ใช้งานได้ทุกสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายดาบสายดาวกระจายนะครับ สามารถใช้สกิลนี้ได้หมดนะครับ ก็จะมีความสามารถเหมือนกันนะครับ สกิลที่สองนะครับก็เป็นสกิลเงานะครับร่างแยกเงาที่ นินจาทุกสายนะครับ ก็ใช้งานกันเป็นประจำนะครับ สกิลนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับ ดังนี้นะ สกิล เรียกนินจาเงานะครับ เมื่อเรียกออกมาแล้วนะ หาก นินจาเงาโจมตีเป้าหมายนะครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายแล้วก็ จะเพิ่มเจาะเกราะกายภาพนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้กับตัวละครหลักของเรานะครับ เป็นเวลา สาม วินาทีนะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ สูงสุด สาม ครั้งนะครับ สกิลต่อมาของอาชีพนินจานะครับ ก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ ซึ่งเป็นสกิล passive นะครับ คุณสมบัติของมันที่มีการปรับปรุงนะ คุณสมบัติของสกิลนี้ก็จะมีการเพิ่มใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ เมื่อ นินจาไม่ได้ใช้สกิลเรียก นินจาโคลนออกมานะครับ และ เมื่อทำการโจมตีปกติทั่วไปหรือโจมตีแบบ Auto Attack นะครับ จะมีโอกาส สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการเรียกนินจาเงาหรือนินจาโคลนออกมาใช้งานอัตโนมัตินะครับ ตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับนะ ผมก็ ทำการโจมตีปกติทั่วไปนะครับโดยที่ไม่ใช้สกิลเรียกเงาออกมานะครับ มันก็ จะออกมาอัตโนมัติเองนะครับตามคุณสมบัติเพิ่มเติมของสกิลนี้นะครับ อาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นอาชีพสายวิสาทนั่นเองนะครับสกิลแรกที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ คุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะ คุณสมบัติของสกิลนะครับก็คือว่าจากเดิมนะครับ เมื่อเป้าหมายติดสถานะ Burning แล้วนะครับจะก่อให้เกิดพลังโจมตีเวทมนต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของความเสียหาย เวทมนต์ธาตุไฟนะครับ เป็น เมื่อเป้าหมายติดสถานะ Burning แล้วนะครับ จะก่อให้เกิดพลังโจมตีเวทมนต์คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของความเสียหายเวทมนต์ธาตุไฟนะครับ และสามารถใช้ซ้ำกันได้สูงสุดสิบครั้งนะครับ คุณสมบัติเพิ่มเติมต่อมานะครับสำหรับสกิลนี้นะครับก็คือว่า เมื่อโจมตีไปที่เป้าหมายแล้วนะครับหากเป้าหมายติดสถานะ Burning เนี่ย มันจะไม่มีสัญลักษณ์นะครับหรือจุด mark ของสถานะ Burning ที่เป้าหมายแล้วนะครับ และนอกจากนั้นนะ ก็จะ ไม่สนใจความต้านทานสถานะ Burning นะครับรวมถึง เอ่อเอฟเฟกต์ นะครับ เอฟเฟกต์โบนัสนะครับ ต่างๆนะครับของ สถานะ Burning ด้วยนะครับ สกิลต่อมาก็จะเป็นสกิลนี้นะครับสกิลนี้ ก็จะเพิ่ม คุณสมบัติเพิ่มเติมของสกิลนะครับ ก็คือ การโจมตีปกตินะครับที่เป็นประเภท normal attack หรือ auto attack นะครับจะมีโอกาส นะครับได้รับการเพิ่ม นะเจาะเกราะเวทมนต์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น คุณสมบัติใหม่ที่เพิ่มเข้ามาของสกิลนี้นะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะมีการเพิ่ม คุณสมบัติของรูนตัวนี้นะครับใน แถวที่สามนั่นเองนะครับแถวที่สามอันนี้ก็จะเป็นตัวคุณสมบัติของรูนที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดนะครับ รายละเอียดของมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ คุณสมบัติในรูนแถวสามที่เพิ่มเข้ามานี้นะครับก็คือว่า ทุกๆห้าวินาทีนะครับ เมื่อเราโจมตีปกติ นะครับไม่ว่าจะเป็น Auto Attack หรือใช้ Normal Attack นะครับ จะเกิด การใช้สกิล Vortex อัตโนมัติในการโจมตีเป้าหมายนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับผม คือโจมตีปกติ normal attack นะครับ นะเมื่อเวลาผ่านไปห้าวินาทีแล้วนะครับ ตัวสกิล Vortex จะมีการใช้งานอัตโนมัตินะครับ ถามว่าดีไหม นะก็ถือว่าดีมากครับนะสำหรับตัว รูนตัวนี้นะครับในแถวที่สามที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อมานะครับก็ยังมีรูนอีกหนึ่งรูนนะครับที่เพิ่มคุณสมบัติในแถวที่สามขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณสมบัติแถวนี้ นะครับในแถวที่สามมันใช้งานอย่างไรนะครับ คุณสมบัติของรูน ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ในแถวที่สามนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวสกิล Chain Lightning ไม่ว่าจะกดใช้งานนะครับหรือเอฟเฟกต์จากสกิลอื่นๆนะครับ ทีนี้คุณสมบัติของแถวสามมันจะบอกว่าการกระโดดหรือการจัมป์นะครับ จะไม่เพิ่มความเสียหายให้กับเอฟเฟกต์หรือสกิลของ Chain Lightning อีกต่อไปแล้วนะครับ การกระโดดนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันมีสกิลกระโดดหรือเปล่านะครับแต่ เท่าที่ผมเห็นก็คือมันจะมาจากสกิลตัว Lightning Meteor นะครับที่มันจะมีการกระโดดแล้วก็ใช้งาน สกิล Lightning ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเอฟเฟกต์ของ Chain Lightning ต่อเนื่องนะครับ มันอาจจะหมายถึงตัวนี้ก็ได้นะ อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือว่าการกระโดดจะไม่เพิ่ม การสร้างความเสียหายอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ทุกเป้าหมายนะครับหรือเป้าหมายทั้งหมดนะครับ ที่โดนเอฟเฟกต์ของสกิล Chain Lightning นะครับ จะถูกคำนวณจะถูกคำนวณค่าความเสียหายนะครับทั้งหมดหลังจาก การกระโดดนะครับ คือไม่ว่าจะกระโดดกี่ครั้งอ่ะมันก็จะเอาจำนวน กระโดดนะครับมาคำนวณเป็น ค่าความเสียหายสูงที่สุดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้า ผิดพลาดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากไม่ค่อยเชี่ยวชาญ ของสกิลวิสาเท่าที่ควรนะครับ อาชีพลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นอาชีพ Blade Zone นะครับหรือ Assassin นะครับ สิ่งแรกนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของ Assassin หรือ Blade Zone นั่นเองนะครับ ก็จะมีการเพิ่มสกิลใหม่นะครับเป็นสกิลนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู คุณสมบัติกันนะครับว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบสกิลนะครับเรามาดูรายละเอียดของมันก่อนนะครับก็เข้าไปที่หน้าสกิลนะครับ สกิลใหม่นั้นจะเพิ่มมาในคลาสที่สองนะครับ ของอาชีพ Assassin นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับสกิลสูงสุดที่เลเวลสิบนะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้ก็คือ เมื่อใช้งานกับ ศัตรูนะครับ ศัตรูจะรับความเสียหายธาตุพิษ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ นอกจากนี้นะครับการโจมตีปกตินะครับของ ผู้ใช้สกิลนี้หรือของตัวเรานั่นเองนะครับ จะเพิ่มสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบสอง วินาที แต่มันมีข้อจำกัดนิดนึงในการใช้งานนะครับก็คือว่า เอช พี ของเป้าหมายนะครับจะต้องต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ คือต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะ สามารถใช้สกิลได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เราเริ่มการทดสอบกันเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตัวของสกิลนั้นยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ต้องตีจนกว่าเป้าหมายลดลงต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะจะถึง หกสิบ ละนี่นะครับ ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลก็จะเปิดให้ใช้งานอัตโนมัตินะครับอ่ะนี่นะครับ เอช พี ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถใช้งานสกิลได้นะครับ สกิลต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ เป็นสกิลที่เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาใหม่นะครับ คุณสมบัติของมันที่เพิ่มเข้ามาก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นคำอธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือว่าทุกทุกหนึ่งหน่วยของค่า critical นะครับ จะเพิ่มการโจมตีปกตินะครับ สูงสุด สิบ หน่วยนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับของ Assassin ที่มีการปรับปรุงสกิลก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรเข้ามานะครับ คุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมาของสกิลนี้นะครับ ก็คือว่าเมื่อเราโจมตีปกตินะครับ ก็คือใช้ normal attack หรือ auto attack นะครับ จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการใช้งานสกิล Sonic Blow อัตโนมัตินะครับสำหรับการปรับปรุงสกิลในล็อตล่าสุดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ คือมันไม่มีการ nerf สกิลนะครับ มีแต่การ buff ความสามารถให้กับอาชีพนั้นๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ แต่ถ้าวันนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากบางอาชีพไม่ชำนาญจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ